E-FARM LAMPHUN E-FARM LAMPHUN วันนี้เรามาติดตามเคปกูสเบอรี่ สีม่วงนะครับเคปกูสเบอรี่ยักษ์สีม่วง โอ้ พอเอาลงแปลงนะครับตอนแรกมันดอกต้นเล็กนิดเดียวนะครับ นึกว่ามันจะไม่โตแล้วแต่ว่าตอนนี้โตแล้วดอกเยอะด้วยนะครับต้นโตขึ้นมาแล้วก็มีลูกออกมาแล้วนะครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเคปกูสเบอรี่ยักษ์สีม่วง จะได้ทานลูกมันไหมแล้วมันจะเป็นสีม่วงอย่างที่คิดหรือเปล่าอย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่า จริงถ้ามันเป็นสีม่วงต้นมันน่าจะเป็นสีม่วงเนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่ต้นบักเอกเลยใหญ่มาก นี่ครับ นี่ ออกดอกกันหมดแล้ว เราจะมาลุ้นกันว่าจะเป็นเคปกูสเบอรี่ยักษ์สีม่วง หรือว่า จะโดนปลอม เมล็ดมาให้เรา เป็นแค่เคปกูสเบอรี่ปกติไม่สีม่วง เราจะมาลุ้นกันนะครับดูกันต่อไปนะครับว่า จะโดนหลอกหรือเปล่า นะครับ สั่งในแอปขายของชื่อดังด้วย มาติดตามกันนะครับที่ E-FARM LAMPHUN ขอบคุณมากเลยที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับเรานะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ผ่านมามัวแต่ยุ่งกับการช่วย น้องชายหาเสียงนะจ๊ะขอบคุณมากนะจ๊ะ E-FARM LAMPHUN จ้า